ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันอยู่ในรถนะคะ ก็กำลังจะออกไป date night กับสามีนะคะ ก็นี่ค่ะ หล่อเชียววันนี้ พิมก็สวยมากค่ะ ชุดของ Kate Spade นะคะ สวยมาก ข้างหลังเว้าสุดฤทธิ์ค่ะ Rizzotto Rose Bag นะคะ Clutch นะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะคะ โอเคนะคะ อาจจะไม่คุยมากเพราะวันนี้เป็น date night นะคะ คืนนี้เรามาทานดินเนอร์ที่เฟรมกันนะคะ downtown Springfield
Now cooked with butter garlic
Okay, try that.
or bacon, mushrooms, or
เราก็อยู่ชั้นลอยนะคะ ตอนนี้ชั้นลอยข้างบนค่ะ กำลังนั่งอ่านอะไรอยู่นะคะ Kitchen Open ตรงนู้นนะคะ Cheers. Love you. Okay, thank you.
Enjoy.
นี่ค่ะ What is that? เป็นหอย snail นะคะ ค่ะสามีตักให้ค่ะอืมขอบคุณค่ะ Love you. คล้ายๆเป็นหอย เป็น snail นะคะ มาในนี้นะคะ พี่พิมจะกิน snail นะคะ มืดนิดนึงนะ อือหือ Wow, it's good. สเต็กดำปริปิปี With and belly
What do you barley?
ค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารก็อิ่มอร่อยสำราญนะคะ คืนนี้ไม่รอดแน่ๆเลยค่ะ อากาศเย็นแล้วนะคะ แต่ให้รีวิวชุดด้านหลัง ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปหาที่ดื่มต่อนะคะ หน้าแดงมาก My Better Half ค่ะ เป็นชุดของเคสนี้นะคะ สวยมากมิน thank you ค่ะ ผ้าพันคอ ผ้า ผ้าอะไรนะ ผ้าคลุม เบะปากก่อน เป็นเฮนเบะ ค่ะ วันนี้นั่งอยู่ที่สวีทกับสามีสองคนค่ะ